เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะได้นำท่านมาชมทะเลที่เดนมาร์กอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามาดูคลื่นทะเลกัน เห็นคลื่นทะเลมันสาดเข้ามาสู่ฝั่ง เสียงดังซัดซาดสาดเข้ามาคลื่นคลื่น แต่ว่าฝั่งก็ไม่กระทบกระเทือน ไม่ร้อนไม่หนาว เฉยอยู่อย่างนั้น จิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าหากว่ามีลมพายุ เรียกพายุอารมณ์ เข้ามามันจะซัดสาดเข้ามาทางตา เมื่อตาเห็นรูป ก็เกิดความยินดี ยินร้ายขึ้นมา หูได้ยินเสียง ก็เกิดความยินดียินร้ายเข้ามา จมูกได้กลิ่นก็เกิดความยินดียินร้ายเข้ามา ลิ้นได้รสก็เกิดความยินดียินร้ายเข้ามา กายถูกต้องโผฏฐัพพะก็เกิดความยินดียินร้ายเข้ามา ใจนึกคิดก็เกิดความยินดียินร้ายเข้ามา ฉะนั้นถ้าเป็นอิทธารมณ์ก็เป็นอารมณ์ที่น่าปรารถนาก็เกิดความพอใจ ถ้าเป็นอนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาก็เกิดความเสียใจไม่พอใจ ฉะนั้นท่านจึงให้เอาสติเนี่ยเป็นเหมือนกับทำนบกั้นกระแสบาปทั้งหลาย ให้สติอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อารมณ์ต่างๆมันจะพลั่งพลูเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรามีสติควบคุมไว้ก็จะไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์เหล่านั้น เสมือนคลื่นต่างๆที่มันซัดสาดเข้าหาฝั่ง ฝั่งก็ยังอยู่นิ่งสงบเฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา จะหนาวจะร้อนจะอุ่นจะยังไงก็แล้วแต่ก็จะไม่มีอะไรมาขัดขวางให้รับความเสียหายได้ ฉะนั้นเราจงควบคุมจิตใจของเราให้แข็งแกร่ง ให้มีขันติ ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา เมื่ออารมณ์ต่างๆที่เป็นอิทธารมณ์ก็ดี อนิถารมณ์ก็ดี เข้ามาถูกทางตาหูจมูกลิ้นกายของใจของเรา เราก็จะไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ฉะนั้นจึงขอฝากข้อคิดแนวทางธรรมเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชนผู้ชมผู้ฟังโดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญเจริญพร